สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ได้ยินเสียงเปล่าอันนี้เราไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ ก็พอดีว่าช่วงนี้นะคะ เดือนนี้ค่ะ เรามีเทรนเรื่อง Lifestyle nutrition นะคะ ก็ มันเป็นเรื่องราวที่สนุกมากเลยค่ะ เป็นแบบว่าการปรับเรื่องอาหารนะคะ ให้เหมาะกับการใช้ชีวิตของเราในแต่ละช่วงของเวลาในแต่ละวันนะคะ ซึ่งแบบจะเรียนว่าแบบตอนเช้าฮอร์โมนอะไรหลั่งทำงานอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วเราควรจะกินอะไรเพื่อที่จะบำรุง ตรงนั้นนะคะ หรือว่าจะแก้ปัญหาตรงไหน เช้ากินอะไรกลางวันกินอะไร เย็นกินอะไร ก่อนนอนกินอะไรให้นอนหลับนะคะ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับวิตามินอะไรต่างๆด้วยนะคะ ก็จะค่อยๆทยอยมาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วพอดีวันนี้ค่ะ ก็เอาจะเอาที่เรียนมาค่ะ มาใช้กับเด็กๆที่บ้าน เรากำลังจะทำแล้วเราก็รู้สึกเฮ้ยอย่างนี้เดี๋ยวเอามาแชร์ในเพจไปเลยทีเดียวดีกว่านะคะ ก็สำหรับมื้อเย็นแล้วกันนะคะ เมื่อกี้เนี้ยเด็กๆเขากินข้าวกันแล้วก็ไม่มี ไม่ค่อยมีไฟเบอร์นะคะ ไม่ค่อยมีผักเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะให้เขากินตัวไฟเบอร์เพิ่มนะคะ วิธีง่ายๆที่แบบว่าจะทำให้เด็กกินผักก็พอดีว่าที่บ้านมีอันนี้ติดอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้วนะคะ ชื่อสำรองขิงนะคะ เคยได้ยินไหมเอ่ย หรือว่าใครเคยกินแล้วบ้างอืมอันนี้นะคะสำรองชื่อมันเป็นสมุนไพรหรือว่ามันเป็นลูก ผลไม้อย่างหนึ่งเนาะเขาเอาเมล็ดมานาแล้วก็มันจะมีวุ้นของเขาอะค่ะ ซึ่งเจ้าตัววุ้นของเขาเนี้ย มันจะมีแบบไฟเบอร์สูงมากนะคะ จัดเป็นเส้นใยที่ละลายน้ำนะ แล้วก็เป็นเส้นใยที่เป็นอาหารที่ดีของจุลินทรีย์ในลำไส้นะคะ เรียกว่าพรีไบโอติกนะคะ แล้วก็ในตัวเขานะคะยังมีฤทธิ์ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ จับพวกแบบชะลอการดูดซึมน้ำตาลแล้วก็ไขมันได้ด้วยนะคะ เขาจะมีอีกชื่อหนึ่งว่าพุงทลายนะคะ แล้วก็เราเอามารวมกับขิงนะคะ ขิงเนี่ยก็จะทำให้เหมือนกับ มีรสชาติด้วยเนาะ มีความ ไงอะหอมขิง แล้วก็ตอนนี้ขิงก็ดังเนาะในเรื่องของภูมิคุ้มกันจริงๆแล้วขิงมีประโยชน์มากเลยนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก ช่วยลดการอักเสบนะคะ เราก็ยังช่วยปรับปรุงระบบภูมิคุ้มกันได้ดีมากๆเลย ยิ่งในช่วงที่มีโรคระบาดอย่างนี้เนาะ ทีเนี้ยก็จะมาพูดว่าทำไมอ่ะเราจะให้มากินพรีไบโอติกทำไมตอนนี้นะคะ กินเส้นใยทำไมก็คือว่า มื้อเย็นนะคะ คือถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาหรือว่าช่วงมื้อกลางวันหรือว่าช่วงมื้อเย็นเรากินอาหารที่เป็นพวก junk food หรือพวกอาหารที่มีไขมันสูงๆเนี่ยมันจะไปทำให้เชื้อจุลินทรีย์ตัวดีตัวหนึ่งในลำไส้เนี่ยเขาลดจำนวนลงนะคะ ซึ่งไอ้เจ้าเชื้อจุลินทรีย์ตัวนั้นนะคะเขาชื่อ เอ อาคิมานเซีย ซึ่งตัวเนี้ยช่างมันละกันนะแต่ว่าเขาอ่ะมีหน้าที่ในการที่จะดูแลเยื่อบุลำไส้เออซึ่ง เยื่อบุลำไส้ที่เขาแข็งแรงสมมติว่าถ้าเขาดูแลเยื่อบุลำไส้เขาจะทำให้เยื่อบุลำไส้อะแข็งแรงชิดกันไม่อักเสบง่ายๆใช่ปะพอเยื่อบุลำไส้แข็งแรงเขาก็ทำหน้าที่ดูดซึมพวกสารอาหารได้ดีแต่ถ้าไม่แข็งแรงเมื่อไหร่อะค่ะก็จะเกิดเหมือนแบบว่าอาจจะมีพวก โมเลกุลของโปรตีนหรือว่า อาหารอะไรที่มันทำให้ก่อให้เกิดการแพ้ได้ง่ายเนี่ยมันหลุดเข้ามาในกระแสเลือดได้นะคะหรือว่าลำไส้เกิดการอักเสบคราวนี้อะไรแย่เลยพวกการดูดซึมสารอาหารแล้วก็วิตามินอะไรต่างๆนะคะตรงนี้ ทำให้เกิดภูมิแพ้อะไรอย่างนี้เกิดขึ้นได้นะคะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลเยื่อบุลำไส้ให้แข็งแรงก็สำคัญแล้วถ้าเกิดว่าเรากินอาหารที่มีไขมันสูงเจ้าจุลินทรีย์ตัวนี้เขาก็จะลดจำนวนลงนะคะทางแก้ก็คือว่ามื้อเย็นนะคะหรือว่าก่อนนอนค่ะเราควรจะเติมอาหารที่มีเส้นใยที่เป็นอาหารของจุลินทรีย์ก็คือพรีไบโอติกนั่นเองนี่เลยค่ะเป็นที่มาว่าทำไมถึงจะให้กินอาหาร <laughs> พี่สายบอกว่าชื่อเรียกยากมากเราต้องเอาเลคเชอร์มาอยู่ข้างๆเนี่ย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  อันนี้อยู่ที่เรียนนะเอามาเล่าให้ฟังเลย ก็เลยเป็นที่มาว่าเนี่ยแหละวันนี้ก็เลยจะมาเล่าว่าให้กินพรีไบโอติกช่วง เย็นก่อนนอนอย่างเงี้ยที่เขาแบบว่าเพิ่งกินข้าวเย็นเสร็จอะค่ะก็ให้เขากินตัวสำรองขิงอันนี้เด็กกินได้ด้วยนะคะเดี๋ยวดาวจะให้ต้นกล้ากินนะคะแล้วก็ตัวดาวเองก็กินไปแล้วด้วยนะคะแล้วช่วยมันจะช่วยในเรื่องของพอ ไฟเบอร์สูงใช่ไหมพอไฟเบอร์สูงสูงมันก็จะช่วยให้เกิดการขับถ่ายใช่ไหมช่วย ขับถ่ายก็เอาของเสียเหมือนดีท็อกลำไส้ออกไปได้นะคะคุณปวีณปวีณหรือว่าขอบคุณนะคะบอกว่าหน้าเด็กมากขอบคุณมากเลยค่ะ หน้าเด็ก ก็เนี่ยนะคะหนึ่งแก้วเล็กนะคะ เลยขอโทษค่ะเสียงดัง เขินเลยอะพอมีคนบอกว่าหน้าเด็ก แค่หนึ่งแก้วเล็กๆนี้นะคะก็เท่ากับผัดผักหนึ่งจานแล้วว่าโอ้เมื่อกี้เด็กๆเขาไม่ได้กินผักเราก็ถือโอกาส ให้เด็กกินผักเดี๋ยวจะลองเรียกต้นกล้ามาให้กินดูต้นกล้าครับ ต้นกล้ามากิน น้ำสำรองกินวุ้น มันจะเป็นวุ้นๆแบบนี้นะคะ
กินหมดเลยได้ไหมอ่ะ
เนี่ย กินได้ปะเอากินโชว์หน่อยกินโชว์ท่านผู้ชมหน่อย โอ้โห พอเราก็ได้นะครับมันเท่ากับผัดผักหนึ่งจานเลย กินได้ปะ มันเป็นไงกินยากปะ นิดนึง
อืม มันจะหวานหวานวุ้นวุ้น
หวาน หวานหวานเป็นวุ้นๆเนาะโอเคค่ะ
มันจะเหมือนมีเม็ดเม็ดอะวุ้นวุ้นอยู่ข้างใน
ใช่มันเป็นวุ้นอยู่นี่ไง มันมีเส้นใยเยอะมากเลย อันเนี้ยเดี๋ยวจะทำให้ต้นกล้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าอ่ะจะได้ถ่าย ระบายออกแล้วก็กินนมไหมครับ จะกินนมปะ
นี่นะคะ
เนี่ยไม่มีนม มีนมพิสตาชิโอกับนมนมอัลมอนด์จะกินบ้างหรือว่าต้นกล้าจะไปหยิบนมอัลมอนด์กินเอง
กินนมอัลมอนด์เอง
เดี๋ยวแม่จะเล่าเดี๋ยวแม่จะเล่าให้ พี่ๆ
บีบนมอัลมอนด์กินเองดีกว่า
ฟัง โอเคได้เลยครับอ่ะไปกินนมเดี๋ยวเราก็จะมีเหตุผลด้วย
บอกกินหมดแล้วหนึ่งตัว
เอากินไปแล้วโอเคครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะมีเหตุผลนะคะว่าทำไมถึงให้กินนมพิสตาชิโอหรือกินนมอัลมอนด์ค่ะก็เพราะว่าเวลาก่อนนอนใช่ไหมคะเราต้องการความสงบระงับนะคะคือจะต้องแบบ calm down เพื่อให้นอนหลับสบายนะคะการที่เรานอนหลับสบายเนี่ยช่วงเวลาของการนอนถ้าจำได้เราจะพูดบ่อยๆว่าเป็นช่วงเวลาที่เผาผลาญแล้วก็ซ่อมแซมนะคะคือแบบทุกระบบในร่างกายอ่ะเขาจะ shutdown ตัวเองใช่ไหมแล้วก็ตอนนั้นน่ะเป็นพวก การซ่อมแซมหรือว่าเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็พวกเซลล์อะไรทั้งหลายที่อักเสบเขาก็จะ growth hormone ก็จะออกมาซ่อมแซมในช่วงที่เรานอนนั่นแหละและยิ่งเรานอนหลับสนิทนะคะแล้วก็นอนมากเพียงพอค่ะร่างกายเราได้ growth hormone ก็ออกมาทำงานได้เต็มที่ด้วยนะคะเขาก็ถ้าเป็นเด็กเขาก็เจริญเติบโตตัวสูงนะคะร่างกายก็จะแข็งแรงแล้วเราไม่สบายหรือว่าเจ็บป่วยมีตรงไหนที่อักเสบอะค่ะก็จะไปช่วยซ่อมแซมตรงนั้นเพราะฉะนั้นนี่มันเรื่องหน้าเด็กก็เหมือนกันนะคะหมายถึงแบบผิวพรรณ ความอ่อนวัยอย่างเงี้ยนะคะก็เหมือนกันนะคะก็เกิดขึ้นถ้าเรามี growth hormone ที่แบบว่ามากเพียงพอนะคะเราก็จะสามารถซ่อมแซมเซลล์ของเราไม่ให้ชะลอความแก่ของเซลล์เราเอาไว้ได้นะคะมีคนถามถึงฟ้าใสเอาละค่ะคราวนี้ถึงตาฟ้าใสบ้างว่าเราจะให้ฟ้าใสกินอะไรฟ้าใสเขาจะยังเด็กกว่าต้นกล้าเขาจะไม่ค่อยโอเคกับรสชาติของขิงอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้เขากินตัวนี้ค่ะ กล้วยหอมค่ะก็คือว่ากล้วยหอมเนี่ยนะคะจะมีกรดอะมิโนที่ชื่อทริปโตแฟนนะคะซึ่งเขาทริปโตแฟนเนี่ยจะเป็นสารตั้งต้นมันจะเอาไปเปลี่ยนไปเป็นเมลาโทนินไปเป็นซีโรโทนินซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่สมองเราใช้นะคะแล้วก็จะทำให้เกิดความผ่อนคลายเกิดความสุขแล้วก็มันจะดีมากในช่วงเวลาก่อนนอนนะคะก็จะทำให้เขาหลับสบายเนาะและอีกอย่างหนึ่งค่ะกล้วยหอมก็จะมีเส้นใย ไฟเบอร์ที่ดีนะคะแล้วก็เป็นอาหารของเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ด้วยนะคะก็เดี๋ยวจะทำเป็นกราโนล่านะคะให้เขาทานเป็นเหมือนแบบเป็นขนมหลังมื้ออาหารนะคะ จริงๆมันก็ดึกไปหน่อยนะถ้าให้กินตอนนี้แต่กว่าจะเคลียร์ อะไรได้เนาะ ก็นี่ค่ะก็จะใส่กราโนล่านิดนึงนะคะของต้นกล้าฟ้าใสเขาก็จะมีได้พวกธัญพืชด้วยทีเนี้ยพวกธัญพืชเนาะก็จะมีพวกวิตามิน บี รวมอะไรพวกอย่างนี้เนาะไปบำรุงพวกระบบประสาทอะไรของเด็กๆได้ด้วยนะอันนี้ผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะถือว่าเป็นมื้อแบบว่าแทนที่เราจะกินขนมตอนเย็นใช่ไหมเราก็มากินเป็นแบบนี้ได้นะคะพี่ทรายนอนหลับสนิทดีมากเลยเรารู้เลยล่ะเพราะพี่ทรายเป็นคนที่แบบนั่งสมาธิสวดมนต์มันจะทำให้แบบ calm down อะแล้วขึ้นสมองแล้วทำให้เรานอนหลับสบายดี ดีมากๆเลยค่ะ พี่ใจถึงได้หน้าเด็กมาก อันนี้เราก็ใส่นมพิสตาชิโอให้เขานะคะ ซึ่งเจ้านมอัลมอนด์อัลมอนด์กับพิสตาชิโอเนี่ยนะคะ เป็นธัญพืชที่มีแมกนีเซียมนะคะ ซึ่งเจ้าแมกนีเซียมเนี่ยค่ะ ก็มีทำหน้าที่นะคะ ประโยชน์ของเขาก็คือจะทำให้เราแบบว่าสงบเหมือนกันนะคะ จะทำให้นอนหลับ ใครที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับนะคะ ก็ลองสูตรเหล่านี้ดูนะคะ ทานอาหารที่มีทริปโตแฟน หรือว่าอาหารที่มีแมกนีเซียมนะคะ แล้วก็พวก กาบ้าที่เราเคยบอกถ้าจำได้พวกในธัญพืชงอกทั้งหลายอะค่ะ มื้อเย็นถ้าเกิดว่ากินข้าวเพาะงอกได้นะคะ ก็ลองทานดูนะคะ ซึ่งสารกาบ้าตัวนี้ค่ะ ก็จะไปช่วยทำให้สมสมองผ่อนคลายนะคะ แล้วก็คลายวิตกกังวล แล้วก็จะทำให้เรานอนหลับได้ดีด้วยค่ะ เดี๋ยวจะเรียกฟ้าใส ฟ้าใส ฟ้าใส คุณแม่ทำเสร็จแล้วค่ะ ให้ฟ้าใสกิน ดีกับเด็กใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นขนมนี่ไงกล้วยหอม กราโนล่าของหนู โอเคปะ <laughs> โอเค อ่ะ ถือไปอันเนี้ยคุณแม่ใส่ถ้วยสวยๆให้หนูอย่าทำถ้วยคุณแม่แตกนะ โอเค มา
กินที่ไหน
ไปกินในห้องนี้ก็ได้ค่ะ ทำหก อย่าทำหกนะคะ โอเคไหมคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ก็สวัสดีค่ะว้ายคุณกรกัญญามาทันเรากำลังแชร์ทันตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ เราก็แชร์เทคนิค เหมือนกับกำลังจะเอาอะไรให้ลูกกินดี แล้วก็มันดียังไง เราก็เลยมาเล่าให้ฟังเพื่อนๆในเพจฟังด้วยไปเลยทีเดียวนะคะ เกิดเผื่อจะเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ ก็มื้อเย็นอย่าทานอาหารที่มีไขมันสูงเนาะ เพราะว่าพวกไขมันสูงมันจะไปทำให้เจ้าเชื้อจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้ที่เขาทำหน้าที่ดูแลเยื่อบุลำไส้อะเขา น้อยจำนวนน้อยลงนะคะ แล้วก็อาหารที่แนะนำให้กินช่วงเย็นนะคะ ก็แนะนำอาหารที่มีโพพรีไบโอติกก็คือมีเส้นใยที่เป็นอาหารของน้องโปรไบโอติกทั้งหลายนะคะ แล้วก็อาหารที่มีพวกแมกนีเซียม มีกาบ้านะคะ แล้วก็มีพวกทริปโตเฟนนะคะ ก็จะทำให้เกิดความผ่อนคลาย แล้วเราจะได้นอนหลับสบาย แล้วพอเรานอนหลับได้ดีนะคะ โกรทฮอร์โมนหลั่งก็จะไปซ่อมแซม แล้วก็เสริมสร้างการเจริญเติบโตของเราได้ด้วยค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ น่าจะได้เทคนิคอะไรดีๆไป แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเทคนิคอะไรอีกนะคะ เราก็จะค่อยๆมาทยอยเล่าให้ฟังก็เหมือนกับว่า วันนี้เรากินอะไร แล้วเดี๋ยวเรานึกได้เราทำอะไรให้เด็กๆกินหรือว่ากินอะไรเราก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วก็จะบอกอะไรแบบนี้นะคะ เทคนิคแชร์ไปเล็กๆน้อยๆโอ้พรุ่งนี้วันพระใช่ไหม ก็ จะ เอ่อถ้าเกิดว่าใครที่ใส่บาตรสั่งอาหารต้นกล้าฟ้าใสใส่บาตรนะคะก็เป็นอาหาร plant-based ที่ดีกับสุขภาพนะคะใส่ให้พระสงฆ์นะคะแล้วก็จะมีเซตใส่บาตรที่เป็นราคาพิเศษนะคะแล้วก็ท่านที่ใส่บาตรก็จะมีราคาลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับสั่งอาหารนะคะก็เนี่ยค่ะก็ยกตัวอย่างวันนี้เราก็เลยสั่งเอาไว้นะคะอันนี้เดี๋ยวจะให้แฟนกินแล้วก็มีอยู่ในตู้เย็น มีอยู่ในตู้เย็นด้วยเอาไว้กินพรุ่งนี้เช้านะคะของตัวเองก็เดี๋ยวเลยเอามาเปิดให้พี่ๆได้ดูนี่เลย นี่ค่ะอันนี้คือเป็นของโปรดเลยแล้วก็แค่ชามเนี้ยมันมีครบทุกอย่างเลยค่ะเขาเรียกว่า เรนโบว์โบนะคะในเนี้ยก็จะมีมันหวานมีสลัดผักเนี่ยอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายนะคะมีอะโวคาโดมีเทมเป้มีคีนัวนะคะอ้อแล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้มีติดตู้เย็นกันเอาไว้นะคะตอนช่วงนี้นี่ ถั่วและญี่ปุ่นนะคะมีโปรตีนสูงนะคะกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนนะคะแล้วก็ช่วงนี้มันดีด้วยมันจะเหมือนกับว่า ป้องกันให้ร่างกายแข็งแรงอะ่ะเกี่ยวกับทำให้เราแบบติดไวรัสได้ยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันไม่ได้ช่วยป้องกันนะคะแต่ว่าเขาช่วยในการที่ทำให้ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงนะคะ อีกอย่างหนึ่งก่อนจะไปนะคะก็วันนี้มี มาอวดผลงานนะคะวันนั้นเมื่อ สองสาม วันก่อนค่ะเมื่อวันศุกร์ค่ะที่ร้านต้นกล้าฟ้าใสค่ะจัดเวิร์กช็อปออนไลน์สอนทำขนมถ้วยนะคะให้ครอบครัวของโรงเรียน King's College นะคะได้ทำขนมถ้วยออนไลน์ค่ะแล้วก็เลยเอาผลงานมาให้ดูนะคะนี่เดาก็ได้ไปทำกับเขามาด้วยดูสิคะ เหมือนเลย เหมือนขนมถ้วยที่แบบว่าขายทั่วไปเลยเออดาวชอบมากเลยขนมถ้วยมันเป็นขนมที่แบบ ไม่มี dairy product อ่ะคือมันกินง่ายใครที่แพ้นมแพ้เนยอะไรพวกเนี้ยก็กินง่ายแล้วแบบมันเป็นขนมที่อร่อยแล้ว มีตามร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กินได้ทั้งตั้งแต่เด็กก็ชอบไปจนถึงผู้ใหญ่อ่ะแล้วอันเนี้ย มันเป็นขนมถ้วยมันก็แบบกะทิแป้งน้ำตาลใช่ไหมคะตอนนี้เวอร์ชั่นของต้นกล้าฟ้าใสใช่ไหมเราก็จะเปลี่ยนน้ำตาลเป็นน้ำตาลช่อดอกมะพร้าวเราก็เปลี่ยนกะทิเป็นกะทิธัญพืชนะคะแล้วเราก็จะใช้แป้งที่แบบว่าแป้งมันสำปะหลังอะไรมาผสมเพื่อที่จะมีแบบไฟเบอร์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นขนมถ้วยเวอร์ชั่นที่ healthy ขึ้นนะคะนี่ให้ดู เอาไว้ถ้าเกิดว่าจะเปิดเวิร์กช็อปจริงจังของทั่วไปนะคะก็จะมาชวน พี่ๆน้องๆในเพจนะคะมาเรียนค่ะพี่ทรายมีติดช่องแช่แข็งดีมากเลยค่ะตอนนี้นะคะก็พวกเรามีอะไรแบบนี้ติดบ้านเอาไว้เรา work from home นึกอยากจะกินอะไรขึ้นมาขอคุยไปเรื่อยๆแล้วกันตอนนี้ก็คือจบเรื่องสาระแล้วค่ะเราก็จะแชร์เทคนิคอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะที่สิ่งที่น่าจะมีติดตู้เย็นที่บ้านอันนี้ก็อยากจะแชร์อีกอันนึง ปึ๊บ ทาดา พวกธัญพืชทั้งหลายอะค่ะ พวกถั่วอะไรทั้งหลายเนี่ย มีติดบ้านเอาไว้แบบนี้ก็ดีนะคะ ใช้ประโยชน์ได้ดีมากเลย เอามากินเล่นได้ หมดแล้วเหรอ
แม่ ไม่ใช้นมอัลมอนด์หรือ
คุณแม่ใช้นมอันนี้ นมอันนี้ คุณแม่ใช้นมพิสตาชิโอ
มันรสชาติแปลกๆ
อ๋อ มารสชาติแปลกๆหนูอยากได้นมอะไรคะ หยิบได้เลยค่ะในตู้เย็นเลย
ไม่รู้อยากอยากให้แม่ใช้นมอีกอันนี้
นมถั่วเหลืองใช่ไหมคะ
อืม
อ๋อ คุณแม่เห็นกล้วยหอมมันหวานมากแล้วไง คุณแม่ก็เลยเอานม
เราใช้นมถั่วเหลือง
จืด ได้ค่ะ หนูไปเปลี่ยนเป็นนมถั่วเหลืองก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องกินนมถั่วเหลือง
ได้ ไม่เป็นไร
ไม่ได้
อืม ได้ เปลี่ยนนมแล้วรู้ด้วย เปลี่ยนเป็นพิสตาชิโอ ปกติเขาจะกินเป็นนมถั่วเหลืองไงคะ แล้วนมถั่วเหลืองยี่ห้อที่ดาวชอบกินอ่ะ มันแบบมันนัวเหมือนนมวัวเลย เขาก็เลยแบบว่าชอบยี่ห้อนั้นนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ธัญพืชมีติดเอาไว้ เราจะบอกว่าเอาไว้กินแบบแทนกินขนมจุกจิกได้นะคะ ก็ทำให้เราแบบได้ไฟเบอร์เข้าไปด้วยวิธีง่ายๆอ่ะ แล้วเสร็จแล้วมันก็จะทำให้เราอยู่ท้องด้วย แล้วเรายังได้ประโยชน์จาก อ่าประโยชน์จากพวกธัญพืชพวกเนี้ยค่ะ เช่นพวกแร่ธาตุต่างๆ แมกนีเซียม สังกะสีนะคะ ซีลีเนียมนะคะ ซึ่งปกติอ่ะ มันแบบ อาหารทั่วไปมันจะไม่มีสัตว์มันจะไม่มีแร่ธาตุอะไรแบบนี้ครบถ้วน แต่ถ้าเรามีแบบนี้ติดบ้านเอาไว้ใช่ไหม แล้วเราก็หยิบอันนี้นิดนึง อันนี้นิดนึงใส่กำมืออะเราก็กิน หรือว่าถ้าเกิดว่าใครกิน โยเกิร์ตนะคะ มากินคู่กับโยเกิร์ต หรือว่าเอามาใส่ เนี่ย มันก็เป็นกราโนล่าที่ทำได้เองง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็ติดบ้านเอาไว้ก็ก็ดีนะคะ ก็อยากจะแนะนำเหมือนกัน เพราะว่าเอาแล้วไว้เดี๋ยวดาวจะมาเล่าประโยชน์ของธัญพืชนะคะ อันนี้สิ่งที่ดาวมี แล้วก็ซื้อในออนไลน์อะช้อปปิ้งออนไลน์อะมีเยอะแยะเลย แล้วก็ซื้ออย่าซื้อเยอะนะคะ เพราะดีที่บ้านมีหลายคนกินก็อาจจะแบบเยอะหน่อย มันก็จะมีแบบสองร้อยกรัม ห้าร้อยกรัมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าไม่ให้ซื้อเยอะติดเอาไว้ เพราะว่า อย่างงก <laughs> มันจะถูกใช่ไหมไซส์ใหญ่ แต่ว่าถ้าเรากินไม่ทัน มันจะหืน ปฏิกิริยาหืนเนี่ยมันคือเกิดเขาเรียกว่าออกซิเดชันแล้วอะมันก็คือเกิดอนุมูลอิสระ แทนที่เราจะกินแล้วได้ประโยชน์อะมันก็ได้อนุมูลอิสระเข้าไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เอาแค่ แบ่งมาแล้วก็ถ้ามีสารกันชื้นก็ใส่สารกันชื้นเอาไว้ด้วยนะคะ ที่มีของเรามีอะไรบ้าง เรามีพิสตาชิโอนะ มันมีแมกนีเซียมนะ เราจะต้องมีติดไว้เพราะเราแบบเป็นโรคซึมเศร้าเนาะ ต้องการพวกสารสื่อประสาทที่จะทำให้ตัวเองแบบว่าไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากนะคะ แล้วก็ อันนี้กาโนล่ามีอยู่แล้วเนาะอัลมอนด์อัลมอนด์มันกินง่ายไงเด็กๆก็กินได้เมล็ดฟักทองอืมเมล็ดฟักทองมีประโยชน์มากนะคะเมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวันคือกินคุ้มอ่ะถ้าเกิดว่าใครเคยได้โพยไปแล้วว่าในวันหนึ่งต้องวิตามิน บี เท่าไหร่วิตามิน เอ เท่าไหร่อะไรยังไงนะ มันจะต้องมีเม็ดฟักทองติดโผว่ามีตัวนั้นตัวนี้ตัวนั้นตัวนี้อยู่ในตัวมันนะคะแล้วก็อันนี้นะคะวอลนัทค่ะก็คือว่าถ้าเอาวอลนัทมาจับคู่กับอัลมอนด์นะคะมันจะเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะเหมือนกินถั่วและกินงาใช่ไหมอันนี้แบบว่าไฮโซนิดนึงกินอัลมอนด์คู่กับวอลนัทนะคะเขาก็จะเติมเต็มกรดอะมิโนซึ่งกันและกันนะคะให้สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ไอ้ถ้วยหมุนๆอันนี้ก็อยู่เข้ากลุ่มงานบ้านที่รักค่ะแล้วก็โดนป้ายยานะคะตอนนี้ก็คือจัดบ้านใหญ่เลยค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็จบลงแล้วรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจนะคะที่ได้มาแชร์สิ่งที่เรียนรู้มานะคะแล้วก็หวังว่าจะได้เกร็ดเล็กๆทิปเล็กๆน้อยๆกลับไปบ้างนะคะก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่อยู่ร่วมฟังกันมานะคะตอนนี้เรามีเรื่องอยากแชร์เยอะแยะไปหมดเลยที่เรียนมานะคะตอนนี้อยากฟังเรื่องอะไรกันก่อนนี้คะ ดาวคิดว่าดาวจะมาเล่าเรื่อง เปิดรีวิวชั้นวิตามินของดาวดีไหมมีมีวิตามินอะไรบ้างวันนั้นคือตั้งใจจะทำตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าเห็นพี่หนูดีเขาเอามาทำแล้วเห็นพี่หนูดีอ่านเรื่องวิตามินแล้วก็เอามาไลฟ์ให้ฟังแล้วใช่ป่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็มีแล้วเราก็อยากจะเอามาเล่าให้ฟังบ้างที่เราเรียนมาว่าวิตามินอะไรที่กินอะไรแบบเนี้ยคือถึงแม้เราจะกินอาหารดีแบบนี้แล้วอ่ะแต่ก็มีวิตามินกันเหนียวติดเอาไว้นะคะแล้วมันก็รู้สึกอุ่นใจในการกิน <laughs> รอชมเลยเหรอเดี๋ยวแอบให้ดูชั้นวิตามินนะ เคยไลฟ์แต่ว่ากับเพื่อนๆให้แอบดูก่อน ถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนในเฟซนี่ สนใจเปล่าใครอยากรู้บ้างว่ามีอะไรสนใจเรื่องวิตามินใช่ไหมได้เลยเดี๋ยวเรานัดเจอกันเดี๋ยวเราทำ artwork บอกดีกว่าเนาะบอกในเพจว่าเราจะเจอกันวันไหนดีตอนกี่โมงดีดีไหมคะแล้วเราก็จะมาบอกว่าวิตามินอะไรกินยังไงดีบ้างนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ก็นะคะก็สมศักดิ์ศรีการเป็นเภสัชกรของเราใช่ไหมเออเป็นเภสัชเนาะก็ไม่กลัวเรื่องการกินยาแล้วก็เดี๋ยวจะมาแนะนำเรื่องการใช้ยาด้วยนะเราก็จะมีพวก ยาสำหรับ โควิดอะไรทั้งหลายฟ้าทะลงฟ้าทลาย มีหมดเลยนะจ๊ะเอาไว้เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะการที่ดาวได้มาแชร์ความรู้นะคะก็เป็นการที่ทำให้ดาวได้รู้สึกว่าเออตัวเองมีคุณค่าแล้วก็ได้นำส่งในเรื่องสิ่งดีๆนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอาไปใช้แล้วได้ประโยชน์นะคะดาวก็จะยิ่งรู้สึกดีมากแล้วบอกต่อๆกันไปนะคะเพื่อที่ให้ทุกคนนะคะจะได้มีสุขภาพดีไปด้วยกันนะคะเยอะมากเดี๋ยวบอกที่ช้อปปิ้งให้ด้วย <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้เออก่อนนอนนะอย่าลืมนะกินอาหารที่ ทำให้สงบระงับนะคะ แล้วก็ รีบนอนช่วงสี่ทุ่มถึงตีสองนะ ใครที่ออกกำลังและอยากได้กล้ามเนื้อใหญ่ๆนะคะ ก็จะต้องนอนในช่วงนั้นนะ เสริมสร้างและซ่อมแซมจำได้ไหม ถึงแม้ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายมาหนักแค่ไหนกินดีมาแค่ไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าในช่วงนั้นเราไม่นอนให้ร่างกายเราซ่อมแซมแล้วก็เสริมสร้างนะ เราก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรตรงนั้นเลย และแถมยังมีผลกับสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราอีกด้วยนะคะ โอเคค่ะ ดาวเมียไว้กินเองทั้งหมดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย เอาไว้เดี๋ยวจะมาแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ